ตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะที่ ตัวดิฉันหรือ คนอื่นๆจะมาทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ขอบอกว่ามันเป็นการเบี่ยงนะคะประเด็นที่ ดูแล้วมันไม่ใช่เหตุผลนะคะแล้วก็อยากให้มองกลับไปว่าทำไม ถึงต้องเร่ง ให้นำเข้า ได้ข่าวมีรายงานเข้ามามีเรือมาลอยอยู่หลายลำเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะดูแลประชาชนไม่ให้ราคาเกิน 47 บาทซึ่งถ้าตรงนี้ น้ำมันที่ไป พูดง่ายๆไปกว้านซื้อกันไปทำอะไรที่ เราไม่เห็นน่ะแต่เราก็พอจะทราบนะคะมันขึ้นมาสูงเนี่ยราคา 47 มันจะอยู่ได้ยังไงเราถึงต้องนิ่งส่วนหนึ่งแล้วก็รอให้สถานการณ์มันเบาทุเลาเบาบางลงไปนะคะแต่ไม่ได้มีช่องว่าเอาไปประพฤติมิชอบนะคะอันนี้ต้องขอเรียนชี้แจงนะคะมันเป็นไปไม่ได้นะคะวงการนี้รู้กันอยู่นะคะว่ามีเครือข่ายแบบไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นไปไม่ได้ที่สำคัญบอกว่าไอการล่าช้าเนี่ย เราทำเพราะว่าเรามีปัญหาในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องขอเรียนว่าไม่ใช่เป็นเรื่องราคาด้วยนะคะที่ต้องยืนถ้าวันนี้ท่านรองสุเทพนะคะหรือท่านนายกบอกว่าขึ้นราคาไปเลยเราพร้อมยินดีนะคะแต่เราต้องขอยืนที่47ก่อนนะคะวันนี้ต้องขอเรียนชี้แจงอย่างนี้ ส่วน